สวัสดีจ้าสบายดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้เฮาก็มาผัดอันเปรี้ยวหวานอีกเนาะจ้ะเนาะ ใส่ไก่อันไก่เฮาก็สิทอดก่อนเนาะจ้ะทอดให้มันสุกจักหน่อยเนาะจ้ะ ค่อยเอามาผัดใส่เนาะ เฮาก็สิผัดผักให้มันสุกก่อนจักหน่อยเนาะจ้ะ ไก่เฮาก็สิเอาลงพร้อมกับต้นหอมเนาะจ้ะเนาะ ผัดให้มันเข้าซอสเข้าหยังแล้วก็ปะไว้จักหน่อยจักหน่อยนึงเนาะจ้ะเนาะ คนให้มันเข้าซอสเข้าหยังเนาะจ้ะ อันนี้ก็ ปิดไฟแล้วเนาะจ้ะเนาะ พร้อมตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเนาะจ้ะ มาเด้อจ้ะพี่น้องมากินนำกันจ้ะอันนี้เป็นอาหารแลงของเฮาเนาะจ้ะเนาะ เป็นข้าวแลงของเฮาเนาะ แต่ว่าข่อยสิบ่ค่อยกินผัดเปรี้ยวหวานจ้ะกินหรือบ่กินกับข้าวเนาะสิกินซื่อๆเนาะจ้ะ มีแต่สามพ่อลูกเขากินเนาะเขามักกินเนาะจ้ะ สีสันก็สิประมาณนี้จ้ะหน้าตาเนาะ เต็มจานเบิดเลยจ้ะ ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ มาเด้อจ้ะมากินนำกัน มาแซ่บๆนำกันจ้า สีสันน่ากินบ่พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นข้าวเนาะข้าวกล้องที่เราซื้อมาเนาะจากร้านจีนเนาะจะสีดำแห้งจ้ะเราเอามาผสมกับข้าวหอมมะลิแล้วยังแบบว่าอันดำอยู่เนาะจ้ะสีแบบ หอมแห้งจ้ะพี่น้องแซ่บจ้ะ เขาก็กินกันเลยเนาะจ้ะ แต่ของเฮามื้อนี้เฮาสิกินก๋วยเตี๋ยวเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดผัดเปรี้ยวหวานให้เขาแล้วแล้วเฮาก็สิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินเนาะจ้ะแต่ว่ามันมีน้ำซุปอยู่แล้วเนาะตอนเช้าเนาะ เฮาก็บ่อยากเปรี้ยวหวานเฮาก็เลย มาอันเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินเนาะจ้ะต่างหากเนาะ เฮาก็ลวกเส้นลวกผักเรียบร้อยเนาะเอาหอมโรยใส่เอา เอากระเทียมเจียวใส่เนาะจ้ะเพื่อความหอมเนาะอันนี้เฮาก็ตักน้ำซุปเนาะอันนี้เฮาเฮ็ดอันก๋วยเตี๋ยวไก่เนาะจ้ะก๋วยเตี๋ยวไก่สับเนาะจ้ะเนาะทางนี้สิกินก๋วยเตี๋ยวอัน อยู่ทางนี้สิกินอันไก่หลายกว่าหมูเนาะเพราะว่าหมูมันก็สิแพงกว่าแล้วก็มันก็สิ บ่สดคือบ้านเฮาเนาะจ้ะพี่น้องไก่มันก็สิสดกว่าเนาะจ้ะ ก็มีลูกชิ้นปลามีไข่ใส่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้เฮาเฮ็ดเส้นหมี่เนาะจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ขาวเนาะ เฮาสิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนาะ เฮาปรุงแบบต้มยำเลยเนาะจ้ะ ใส่ถั่วลิสงใส่พริกผงเนาะจ้ะใส่มะนาวเข้าไปเนาะใส่น้ำปลาเข้าไปเนาะจ้ะ แล้วก็ใส่ถั่วลิสงเข้าไปเนาะจ้ะ หลังจากเฮากินแล้วแล้วเฮาก็มาแกะทุเรียนเนาะจ้ะเนาะทุเรียนแช่แข็งโอ้ยสะออนทางเมืองไทยเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นแกะออกมาเนาะเพิ่นขายถูกถูกมีแต่งามๆเนาะจ้ะ